ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นป สาม โรงเรียนอนุบาลวงศ์สวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศ์สวัสดิ์
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกคน มาพบกับครูอิ๋วในเช้าของวันศุกร์ที่ สิบสี่ เดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในช่วงเช้านี้คุณครูจะสอนหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ค่ะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนทุกคนเปิดหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ค่ะ มาดูหัวข้อ C กันค่ะ Your free time เวลาว่างของนักเรียน มาดูคำสั่งกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมที่เขียนว่า yes ถ้าได้ทำกิจกรรมนั้นในเวลาว่างนะคะ และเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้าที่เขียนว่า no ถ้าไม่ได้ทำกิจกรรมนั้นในเวลาว่างนะคะ มาดูข้อหนึ่งกันค่ะ Playing computer game อ่านตามคุณครูค่ะ Playing computer games แปลว่าอะไรคะ Playing แปลว่าเล่นนะคะ Computer game แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าเกมคอมพิวเตอร์นะคะ เล่นเกมคอมพิวเตอร์ ถ้านักเรียนได้เล่น นักเรียนติ๊กที่ช่อง yes นะคะ ถ้าไม่ได้เล่น ติ๊กที่ช่อง no นะคะ มาดูข้อสองค่ะ Singing a song อ่านตามคุณครูค่ะ Singing a song Singing a song แปลว่าร้องเพลงนะคะ ใครได้ร้องเพลงในช่วงเวลาว่าง ให้นักเรียนติ๊กที่ช่อง yes นะคะ ถ้าใครไม่ได้ร้อง ก็ติ๊กที่ช่อง no นะคะ มาดูข้อสามกันค่ะ Watching ที วี อ่านตามคุณครูค่ะ Watching ที วี แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าดูทีวีนะคะ ในเวลาว่างของนักเรียนใครได้ดูทีวี ให้ติ๊กที่ช่อง yes ถ้าใครไม่ได้ดูทีวี ก็ติ๊กที่ช่อง no นะคะ ข้อสี่ค่ะ Collecting stamp อ่านตามคุณครูนะคะ Collecting stamp Collecting stamp แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่า สะสมสแตมป์นะคะ ในเวลาว่าง ใครได้สะสมสแตมป์ให้นักเรียนติ๊กที่ช่อง yes นะคะ yes ถ้าไม่ได้สะสมสแตมป์ติ๊กที่ช่อง no นะคะ มาดูข้อสุดท้ายค่ะ Reading comic books อ่านตามคุณครูค่ะ Reading comic books แปลว่าอะไรคะนักเรียนประโยคนี้ Reading comic books Reading แปลว่าอ่านนะคะ Comic book แปลว่าหนังสือการ์ตูน ใครได้อ่านหนังสือการ์ตูนในช่วงเวลาว่าง ให้นักเรียนติ๊กที่ช่อง yes นะคะ ถ้าใครไม่ได้อ่านหนังสือการ์ตูน ให้ติ๊กที่ช่อง no นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ มาดูหัวข้อต่อไปกันค่ะ หัวข้อ D นะคะ คำสั่งให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ระหว่างกีฬา กับอุปกรณ์ที่ใช้กับกีฬานั้นๆนะคะ มาดูข้อหนึ่งค่ะ ตัวอย่าง เขาบอกว่า table tennis table tennis แปลว่าอะไรคะนักเรียน กีฬาปิงปองนะคะ อุปกรณ์ในการเล่นก็คือ a bat นะคะ a bat อ่ามาดูข้อสองนะคะ swimming swimming อุปกรณ์ในการ swimming คือข้อไหนคะอ่าข้อสามค่ะ football อุปกรณ์กีฬา อันไหนคะที่ใช้เล่นฟุตบอล ข้อสี่ค่ะ แบดมินตัน แบดมินตัน อุปกรณ์อะไรลูกโยงไปเลยค่ะ เบสบอล เบสบอล ใช้อุปกรณ์อะไรในการเล่นโยงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ นักเรียนทุกคนมาดูหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ ในหัวข้อ E ค่ะ Write the words นะคะ เขียนคล่อง มาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ คำแรกค่ะ badminton อ่านตามคุณครูค่ะ badminton badminton แปลว่าอะไรคะ แปลว่ากีฬาแบดมินตัน ใช่แล้วค่ะ baseball อ่านตามคุณครูค่ะ baseball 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 แปลว่าอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ กีฬาเบสบอล free time อ่านตามคุณครูค่ะ free time อีกครั้งหนึ่งค่ะ free time free time แปลว่าอะไรคะ free time แปลว่าเวลาว่างค่ะ mitt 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 แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าถุงมือเล่นเบสบอลนะคะ Racket อ่านตามครูค่ะ Racket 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 แปลว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ไม้ตีเทนนิสหรือไม้ตีแบดนะคะ เขาเรียกว่า racket ให้นักเรียนเขียนตามตัวอย่างข้างหน้านี้เลยนะคะ เขียนทั้งสองช่องให้สวยนะคะ ให้ครบ ให้เหมือนตัวอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อมาดูหัวข้อต่อไปกันค่ะ หัวข้อ F นะคะ คำสั่งค่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่อกีฬาแปดชนิด ที่นักเรียนพบในหนังสือ ในหนังสือพิมพ์ หรือบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ให้นักเรียนไปหามานะคะ แปดชนิด เขียนอย่าให้ซ้ำกับในหนังสือที่เราเรียนไปนะคะ กีฬามีเยอะแยะเลย เราจะได้รู้คำศัพท์ใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ เขียนภาษาอังกฤษเสร็จ ให้นักเรียนเขียนความหมายภาษาไทยไว้ข้างหลังด้วยนะคะ ให้เขียนภาษาไทยไว้ข้างหลังด้วยนะคะ หมายความว่าอะไรนะคะ เป็นกีฬาอะไรนะคะ เขียนให้ครบทั้งแปดข้อนะคะ แล้วอย่าลืมส่งคุณครูนะคะ มาสรุปงานนะคะที่นักเรียนจะต้องทำส่งคุณครูนะคะ ให้นักเรียนส่งหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะ ในหน้านี้นะคะ และหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามก็คือหน้านี้นะคะ เขียนคล่องแล้วก็เขียนชื่อกีฬาแปดชนิดนะคะ พร้อมทั้งเขียนความหมายนะคะ ส่งให้ครูดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ช่วงบ่าย สวัสดีค่ะ